วันนี้โปเต้จะไปไหนครับ โปเต้ไปไหนลูกวันนี้ หนูไปฉีดยาใช่ไหม วันนี้โปเต้ไปฉีดยาครับนะ โปเต้ไปฉีดยาแต่งตัวหล่อไหมครับ โปเต้แต่งตัวหล่อไหมวันนี้
หนูอยากเป็นหมอครับ หนูอยากช่วยเหลือสังคมอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและหนูคิดว่า
คุยหน่อยลูกเร็วสวัสดีครับเร็ว
แม่หนูบอกว่า
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ทุ่มเท
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์เป็นแบบอย่าง ให้บ่ว่ามีอะไรตอบแทนเป็น